ครับผมอ้อยนะครับบ้านสวนมักม่วนมิวสิกครับผมวันนี้นะครับประโยชน์ของนะครับไม้ไผ่เนี่ยนะครับมันมีหลากหลายนะครับตั้งแต่โคนต้นจนถึงปลายของลำต้นเลยทีเดียวนะครับสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยทีเดียวครับผมจะใช้ประโยชน์ได้อย่างไรมาดูกันเลยครับ
ดูไผ่ทางภาคอีสานนะครับที่เห็นอยู่ตรงด้านหน้านี้ครับคือไผ่น้อยนะครับถ้าภาษาภาคกลางจะเรียกว่าไผ่เลี้ยงนะครับ นะครับไผ่เลี้ยงเนี่ยนะครับเป็นไผ่ที่นะครับภาคอีสานเนี่ยปลูกกันเยอะนะครับเนื่องจากว่ามีลำต้นที่ตรงนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความยาวของลำต้นเนี่ยนะครับประมาณ แปดถึงสิบ เมตรนะครับผม ส่วนของลำต้นเนี่ยครับสามารถที่จะใช้งานได้หมดเลยนะครับเริ่มแรกเลยนะครับสำหรับตั้งแต่โคนนะครับจนถึงสามเมตรแรกนะครับ ก็จะเป็นไม้เนื้อตันนะครับสำหรับไผ่เลี้ยงนะครับช่วงเมตรประมาณสี่ถึงไปเรื่อยๆนะครับเมตรที่สี่เนี่ยจะเริ่มกลวงแล้วนะครับเราก็จะสามารถนำมามาทำเป็นริ้วแคร่เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับแบบบางๆแบบนี้นะครับผมผมก็จะทำมาเป็นริ้วแคร่ งานของเฟอร์นิเจอร์นั่นเองครับผมนี่นะครับส่วนเมตรที่ประมาณเจ็ด แปด เก้าไปจนปลายเนี่ยนะครับมันจะมีความเขาเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับประมาณหนึ่งนิ้วเหมาะมากๆครับในการทำไม้กวาดนะครับด้ามไม้กวาดครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่านะครับแถวแถวบ้านผมนี่ครับตำบลน้ำคำอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนี่มีหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่าหมู่บ้านหนองคูน้อยครับผมแล้วก็นะครับโนนปะขาและก็โคกยาวนะครับที่เขาทำเป็นกลุ่ม นะครับทำไม้กวาดดอกหญ้าขายส่งออกด้วยครับผมส่งในประเทศด้วยครับผม ส่วนดอกหญ้าเนี่ยเขาจะไปรับมาจากที่จังหวัดน่าจะเป็นจังหวัดเลยถ้าจำไม่ผิดนะครับเขาจะขับรถไปเอาไปเก็บมานะครับอยู่ที่ภูเขาน่าจะเก็บมาฟรี นะครับแต่ต้องนะครับใช้เวลาในการ ขึ้นไปเก็บที่บนเขานั่นเองครับ สำหรับมาตรฐานในการทำนะครับด้ามไม้กวาดดอกหญ้านี่นะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรแล้วก็มีอีกขนาดหนึ่งคือความยาวหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะครับ เราจะนำไปขายให้กับนะครับหมู่บ้านนี้นะครับนะครับด้ามละสี่บาท นะครับ โอ้โหผมต้องใช้เวลาอยู่กว่าประมาณยี่สิบนาทีนะครับในการทำด้ามไม้กวาดตัวนี้เพื่อที่จะนำไปขายด้ามละสี่บาทใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีครับ มันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่นะครับการวัดขนาดให้ได้นะครับหนึ่งร้อยห้าหรือว่าหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะครับในการทำเป็นด้ามไม้กวาดนะครับส่วนตาของไม้ไผ่ผมจะเรียกตาแล้วกันนะครับผมเรียกถูกไม่ถูกไม่เป็นไรเนาะนะครับเรียกตาไม้ไผ่แล้วกันนะครับผม ก็นะครับให้มีความยาวอยู่ที่ประมาณนะครับห้า ถึงเจ็ดเซนติเมตรสำหรับตาของไม้ไผ่ที่เหลือไว้เพื่อว่าจะนำไปแขวนไม้กวาดนั่นเองนี่ครับวัดแบบนี้ประมาณ เจ็ดเซนติเมตรก็ได้ครับผมเป็นอะไรที่ดีมากนะครับเจ็ดเซนติเมตรนะครับเหลือตาไว้แขวนนะครับเป็นตัวตะขอแล้วกันนะครับเป็นตัวตะขอไว้แขวน นะครับ ไม้กวาดนั่นเองนะครับ ด้านหัวตรงนี้นะครับก็เว้นไว้ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับแล้วก็ตัดออกนะครับนี่นะครับ แล้วก็เจียให้เรียบร้อยขัดให้สวยงามครับถ้าไม่มีเครื่องขัดก็ใช้แค่มีดนะครับค่อยๆไสออกนะครับ สามารถนำมาขายได้นะครับอันละสี่บาทเลยนะนะครับด้ามนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรหรือว่าหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะครับนำมาขายได้นะครับ นี่ตรงปลายแล้วก็นี่นะครับของผมมีเครื่องเจียครับผมก็เลยทำให้อย่างสวยงามเลยนะครับ กลัวมอดนะครับก็ลมควันไว้เล็กน้อยนะครับผมเผื่อได้เก็บไว้ขายใน ครั้งต่อไปนี่ครับด้ามที่ไม่ผ่านก็คือมันสั้นเกินไปตัวตะขอสั้นเกินไปถือว่าไม่ผ่าน คิว ซี นะครับ ที่ผ่าน คิว ซี นี่นะครับความยาวของตะขอจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตรแบบนี้ไม่ผ่านครับแบบนี้สั้นเกินไปบางอันก็ไม่มีนะครับ ก็นะครับต้อง นะครับ ใช้ตัวตะขอที่มันยาวเพื่อที่จะแขวนได้ผมก็เอาไปขายครับผมตัวนี้ได้แปดสิบเจ็ดชิ้นก็เป็นเงินอยู่ประมาณสามร้อยสี่สิบบาทขอบคุณมากครับ